สวัสดีค่ะ พบกับช่องคิตตี้นะคะ วันนี้จะมาไดผมให้ผมตรงแบบสวยๆกันนะคะ มาดูกันเลยว่าทำยังไง อันนี้สำหรับคนที่แบบผมหยักศก เราก็รวบผม นิดหน่อยนะ เราก็ อันนี้มัดขึ้น ให้เหลือประมาณเท่านี้ อันนี้ผมยังเปียกหมาดๆอยู่นะคะ แล้วเราก็ใช้แปรง อันนี้เราจะใช้ความร้อนในระดับกลางๆนะ แล้วเราก็ใช้แปรงลูดไปด้วยพร้อมกับไดร์ เพื่อให้ผม มันตรง ให้พอเท่านี้ เสร็จแล้วเราก็มาแบ่งอีก เราก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใช้ หวีม้วน ม้วนให้มันเข้ามาหาตัวแบบนี้นะคะ ข้างนี้เราก็จะมาใช้ หวีแปรงเหมือนเดิม หวีแปรงเราจะใช้ให้ผมมันแห้งนะคะ แล้วเราก็จะมาใช้หวีม้วนกันต่อ อันนี้ผมยังเปียกหมาดๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเอาไดร์ ผม ไปเราจะมาใช้หวีแปรงเหมือนเดิม ม้วนให้ผม เข้านะ ม้วนผมเข้า เห็นไหมทุกคนมันก็จะเป็นแบบนี้ ตรงดูแบบธรรมชาติธรรมชาติ เดี๋ยวมาทำอีกข้างหนึ่งกันเลย เห็นไหมทุกคนเราก็จะได้ผมตรงแบบดูแบบเป็นธรรมชาติ ทั้งสองข้าง นี่ก็จะเป็นไปงุ้มๆอย่างนี้เข้ามา เสร็จแล้วเราก็จะมา ใส่โบว์ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่โบว์กันนะคะ ให้มันดูแบบน่ารักกรุบกริบกรุบกริบ ชุบ มันแลบออกมาแล้วก็มาเหน็บไว้อยู่ตรงนี้ก็ได้ให้มันดูแบบ พองๆดูน่ารักน่ารัก ลุคนี้ก็ จบไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครชอบลุคนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คิตตี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย